ข้อคิดบำรุงใจ เป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller คัดข้อคิดดีๆที่ได้รับ และประโยคโดนใจต่างๆ จากหนังสือที่อ่านจบ เอามาอ่านให้ฟังสบายๆ ย่อยง่าย กลับมาฟังได้ทุกเวลา สำหรับตอนนี้เป็นข้อคิดบำรุงใจจากหนังสือ แด่เธอบนดาวเคราะห์ช่างกังวลของ Matt Haig ที่ชวนให้เราหันกลับมาทบทวนและสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ เพื่อรับมือกับโลกที่พาให้เราเป็นกังวล บนดาวเคราะห์ที่หมุนเร็วใบนี้ เราต่างใช้ชีวิตท่ามกลางความพะวักพะวนและสับสนวุ่นวาย ยุคสมัยที่เทคโนโลยีมอบความสะดวกสบายให้เราอย่างล้นเหลือ กลับเป็นยุคที่ผู้คนรู้สึกเปลี่ยวเหงาที่สุด เราเสพข่าวสารที่รวดเร็วฉับไว แต่แลกมาด้วยอาการสติแตก เราไล่ล่าตามกระแสนิยม จนหลงลืมตัวตนที่แท้จริง ราวกับว่าสังคมกำลังบีบคั้น ให้เรากลายเป็นคนตื่นตระหนก วิตกกังวลโดยไม่รู้ตัว หนังสือแด่เธอบนดาวเคราะห์ช่างกังวลโดย Matt Haig เปรียบเสมือนเพื่อนที่เข้าอกเข้าใจ เพราะผู้เขียนก็เคยผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดมาจากโรคแพนิคและโรคซึมเศร้า เขาไม่ได้บอกให้เราหนีจากโลกใบนี้ แต่ชวนให้เรานั้นหันกลับมาทบทวนและสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ เพื่อให้เรายังคงเป็นตัวเองได้อย่างมั่นคง และต่อไปนี้คือข้อคิดเพื่อช่วยให้เรานั้นจัดระเบียบชีวิตและหัวใจให้กลับมาเบาสบายอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกแย่ๆไม่ใช่บทสรุปของความจริงเสมอไป ในวันที่คุณรู้สึกแย่ให้เตือนตัวเองเสมอว่า ความรู้สึกไม่ใช่ข้อเท็จจริง หากคุณรู้สึกว่าตัวเองขี้เหร่ นั่นไม่ได้แปลว่าคุณขี้เหร่จริงๆ หากคุณรู้สึกว่ายังไม่สำเร็จมากพอ ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณล้มเหลว หากรู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรไป ก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่สมบูรณ์ มันเป็นเพียงปฏิกิริยาชั่วคราวของจิตใจที่ตอบสนองต่อความเหนื่อยล้า อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาตัดสินคุณค่าทั้งชีวิตของคุณ ทางออกของปัญหาจะปรากฏขึ้นเมื่อเรากล้ายอมรับ ไม่ว่าชีวิตจะโยนปัญหาหนักหนาแค่ไหนมาให้ การพยายามวิ่งหนีหรือทำเป็นมองไม่เห็น มีแต่จะทำให้เรื่องยุ่งยากขึ้น กุญแจสำคัญคือการยอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมา เมื่อเราเลิกต่อต้านและกล้าเปิดเปลือยยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ใจเราจะเริ่มนิ่งสงบ และเมื่อนั้นหนทางแก้ไขปัญหาที่เคยมืดมนจะค่อยๆเผยออกมาให้เราเห็นเอง ยิ่งต่อต้านความเจ็บปวด เรายิ่งเจ็บปวด ยิ่งเราพยายามต่อต้านอาการทางใจหรือความวิตกกังวลมากเท่าไหร่ อาการเหล่านั้นกลับยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น การเลิกพยายามควบคุมทำความเข้าใจสิ่งที่ตนเองเป็น ยอมรับความเจ็บปวด หรือความกังวลในฐานะส่วนหนึ่งของช่วงเวลานั้นๆ กลับช่วยบรรเทาอาการให้ทุเลาลงได้ดีกว่าการฝืนบังคับตัวเองให้หายดี เริ่มต้นเยียวยาใจด้วยการดูแลกายขั้นพื้นฐาน บางครั้งจิตใจที่ว้าวุ่นแก้ไขได้ด้วยการดูแลร่างกายให้ดี ลองจัดตารางชีวิตใหม่ หันมาให้ความสำคัญกับการนอนหลับพักผ่อน แทนที่จะไถหน้าจอจนดึกดื่น ลองฝึกหายใจด้วยกระบังลมเพื่อเรียกสติ ออกกำลังกาย ออกไปเดินเล่นสูดอากาศ หรือแม้แต่เล่นกับสัตว์เลี้ยง สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้คือยาวิเศษที่ช่วยดึงสมดุลของสารเคมีในใจให้กลับมาปกติได้ดีที่สุด ถอยห่างจากโซเชียลมีเดียเพื่อคืนเวลาคุณภาพให้กับชีวิต เราไม่จำเป็นต้องตัดขาดจากโลกออนไลน์ถาวร แต่ควรเว้นระยะห่างบ้าง เช่น จำกัดเวลาเล่นโซเชียล แต่ให้เป็นช่วงเวลาที่เราตั้งใจเล่นจริงๆ การทำแบบนี้จะเปลี่ยนการไถหน้าจออย่างไร้จุดหมาย ให้กลายเป็นช่วงเวลาพิเศษ และคืนเวลาที่เหลืออีกมากมาย ให้เราได้ไปทำสิ่งที่รักจริงๆ เลิกผลัดวันประกันพรุ่งให้กับความสุข ความกังวลมักมาพร้อมกับความคิดที่ว่า ฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อรวยขึ้น เมื่อฉันผอมกว่านี้ เมื่อประสบความสำเร็จ ความคิดนี้ทำให้เรากดดันตัวเอง และวิ่งไล่ตามเส้นชัยที่ขยับหนีไปเรื่อยๆ ความสุขไม่ได้รออยู่ที่ปลายทางเสมอไป แต่มันควรเกิดขึ้นได้ในระหว่างทางการเดินทางของชีวิต ลองเปลี่ยนมาหาความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ณตอนนี้ และมีความสุขกับวันนี้ดูบ้าง ความสุขไม่ใช่ผีเสื้อที่เราต้องวิ่งไล่จับ บางครั้งเราพยายามนิยามความสุขและหาวิธีครอบครองมันมากเกินไป เหมือนพยายามใช้ตาข่ายไล่จับผีเสื้อ แต่ความสุขอาจจะไม่มีวิธีตายตัว บางทีความสุขอาจจะเป็นเพียงการยอมรับว่า ตอนนี้เรากำลังไม่มีความสุข หรือยอมรับสภาวะอารมณ์ปัจจุบันอย่างเข้าใจ การปล่อยวางความคาดหวังที่จะมีความสุขตลอดเวลา อาจจะเป็นความสุขที่แท้จริงก็ได้ หยุดเปรียบเทียบเบื้องหลังของเรากับฉากหน้าของคนอื่น ในโลกออนไลน์เรามักเห็นแต่ด้านที่สวยงามที่สุดของคนอื่น รูปที่ผ่านแอปแต่งสวย ชีวิตที่ดูดีจากการคัดสรรมาโพสต์ แต่เรากลับนำสิ่งเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกับชีวิตจริงของเราที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง การเปรียบเทียบตัวตนจริงๆของเรากับตัวตนสมมุติในหน้าจอ คือการปล้นความสุขไปจากตัวเองอย่างโหดร้ายที่สุด รู้เท่าทันมายาการตลาดที่หากินกับปมด้อย ค่านิยมความงามหลายอย่างถูกสร้างขึ้นเพื่อขายของ โฆษณาบอกว่าเราอ้วนเกินไป ดำเกินไป หรือดูแย่ มันคือกลยุทธ์ที่ทำให้เรารู้สึกบกพร่อง เพื่อกระตุ้นการบริโภค จงจำไว้ว่ามาตรฐานความงามเหล่านั้นไม่ใช่สัจธรรม และเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกแย่กับตัวเอง เพียงเพราะมันไม่ตรงกับมาตรฐานที่ใครก็ไม่รู้กำหนดขึ้น ความเท่คือการเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่การมีของรุ่นใหม่ล่าสุด อย่ารู้สึกอายหรือตกยุค ถ้าคุณยังใช้มือถือรุ่นเก่า ขับรถคันเก่าคันเดิม หรือไม่ได้มีแกดเจ็ตล้ำสมัยเหมือนคนอื่น ตราบใดที่มันยังใช้งานได้ และตอบโจทย์ชีวิตของเรา นั่นคือสิ่งที่เพียงพอแล้ว การมีความสุขกับของที่มีอยู่ โดยไม่ต้องวิ่งตามกระแสเทคโนโลยีเพื่ออวดใคร คือความมั่นคงทางใจที่แท้จริง ฝึกตระหนักรู้อารมณ์เหมือนรู้ตัวว่ามือโดนของร้อน การรู้เท่าทันอารมณ์ตนเองเป็นทักษะที่สำคัญมาก เปรียบเสมือนตอนที่เรารู้ตัวว่ากำลังเอามือไปอังบนเตาไฟ เราจะรีบชักมือออกทันทีโดยอัตโนมัติ เช่นกัน หากเรารู้ตัวว่าตอนนี้ฉันกำลังกังวลนะ การตระหนักรู้นี้จะช่วยเรานั้นดึงตัวเองออกมาจากวงจรความเครียดได้ทันที ก่อนที่มันจะลุกลามจนควบคุมไม่อยู่ โอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบ เพราะความสมบูรณ์พร้อมไม่มีจริง โลกมักกดดันให้เราต้องเป็นคนอื่นที่ดีกว่าเดิม ต้องรวยกว่านี้ สวยกว่านี้ เก่งกว่านี้ แต่ความจริงก็คือ ถ้าเรามัวแต่แสวงหาความสมบูรณ์แบบ เราจะไม่มีวันพอใจในตัวเองเลย จงรักในความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นมนุษย์ และจำไว้ว่าไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าได้ ถ้าคุณไม่ยินยอมเปิดทางให้กับเขา เปลี่ยนเลนส์ที่ใช้มองโลกเพื่อความสบายใจของตัวเอง โลกจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับมุมมองที่เราเลือกใช้ เหมือนการอ่านหนังสือหรือดูหนังที่แต่ละคนตีความแตกต่างกัน แม้เราจะควบคุมเหตุการณ์ภายนอกไม่ได้ แต่เราควบคุมมุมมองของตัวเองได้ จงเลือกสวมแว่นตาที่มองโลกในแง่ที่เป็นมิตร และเอื้อต่อความสุขของใจเราเอง และเลิกใส่ใจสิ่งเล็กน้อยที่บั่นทอนความรู้สึก ใช้ชีวิตแบบยิ่งน้อยยิ่งมาก ในยุคที่ทุกอย่างล้นเกิน การมีสิ่งของหรือข้อมูลมากเกินไป กลับกลายเป็นภาระ การตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่รกบ้าน หรือข้อมูลข่าวสาร เรื่องของชาวบ้านที่รกสมอง จะช่วยทำให้ชีวิตเรียบง่ายขึ้น และทำให้เรามีพื้นที่ว่างสำหรับการใส่ใจสิ่งสำคัญจริงๆ ในชีวิตได้มากขึ้น ใช้ความรู้สึกเป็นเข็มทิศในการเลือกสิ่งที่ทำ ลองหมั่นถามตัวเองบ่อยๆ ว่าทำสิ่งนี้แล้วรู้สึกอย่างไร เช่น เลื่อนฟีด Facebook แล้วรู้สึกหดหู่ หรือจัดบ้านแล้วรู้สึกโล่งใจ อยู่กับธรรมชาติแล้วรู้สึกดี ใช้ความรู้สึกดีหรือแย่เป็นตัวตัดสิน ถ้าทำอะไรแล้วรู้สึกแย่ให้ถอยออกมาก่อน แต่ถ้าทำแล้วรู้สึกดีให้ทำสิ่งนั้นต่อไป การจัดระเบียบจิตใจเริ่มต้นง่ายๆ จากการสังเกตความรู้สึกของตัวเองแบบนี้ เทคโนโลยีคือเครื่องมือไม่ใช่เจ้านาย เราไม่จำเป็นต้องต่อต้านเทคโนโลยี แต่ต้องรู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์ในแบบที่พอดีกับเรา ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ แทนที่จะปล่อยให้มันกลืนกินเวลาชีวิต ให้เราเป็นฝ่ายเลือกใช้มันเพื่อรับข้อมูลที่เราสนใจจริงๆ หรือเพื่อความบันเทิงในช่วงเวลาที่กำหนด เราต้องเป็นนายที่ควบคุมเทคโนโลยี ไม่ใช่ทาสที่คอยรับคำสั่งจากมัน ให้เวลากับสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต มักจะเป็นสิ่งที่คุณจะโหยหามากที่สุด หากต้องสูญเสียมันไป ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับลูก การบอกรักกับพ่อแม่ หรือการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จงใช้เวลาและใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้ให้มากที่สุด ในตอนที่เรายังมีโอกาส อย่ารอให้ถึงวันที่สายเกินไป แล้วค่อยมานั่งนึกเสียดายทีหลัง จงกล้าที่จะตัดสิ่งที่ไม่สำคัญทิ้งไป เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรที่สำคัญกับชีวิต เราต้องกล้าที่จะมองสิ่งที่ไม่สำคัญเช่นกัน เช่น งานที่ทำลายสุขภาพจิต หรือการเลิกคบคนที่ทำให้เรานั้นรู้สึกแย่ การขจัดสิ่งรกรุงรังเหล่านี้ออกไป จะทำให้เรามีเวลาและพลังงานเหลือเฟือที่จะไปทุ่มเทกับสิ่งที่เรารัก และทำให้เรามีความสุขได้อย่างเต็มที่ การหยุดพักคือส่วนหนึ่งของการก้าวเดิน ในสังคมที่ยกย่องคนทำงานหนัก เราอาจเผลอคิดว่าการหยุดพักคือความเกียจคร้าน แต่จริงๆแล้วการอนุญาตให้ตัวเองได้หยุดนิ่ง ได้หายใจลึกๆ หรือนอนอยู่เฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย คือการชาร์จพลังที่จำเป็นมาก เพื่อเรานั้นมีแรงกลับไปใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีคุณภาพ การพักผ่อนไม่ใช่เรื่องผิด แต่เป็นเรื่องที่เราต้องทำเพื่อตนเอง คุณคือท้องฟ้าส่วนความกังวลคือเมฆ ตัวตนของคุณคือท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ส่วนความกังวล ความเศร้า หรือความโกรธ คือเมฆฝนที่พัดผ่านมา เมฆอาจจะมืดมิดและรุนแรง แต่มันไม่ได้อยู่ตลอดไป และมันไม่สามารถทำลายท้องฟ้าที่งดงามได้ เมื่อมันผ่านมาให้รอสักพัก แล้วมันจะผ่านไป หายใจให้ลึกขึ้น แล้วจะรู้สึกดีขึ้น เมื่อกังวลเรามักหายใจสั้นและตื้น ซึ่งยิ่งทำให้ร่างกายตื่นตระหนก วิธีแก้ที่ง่ายและเร็วที่สุด คือการบังคับให้ตัวเองนั้นหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ มันคือการส่งสัญญาณบอกสมองว่า ไม่เป็นไร ช้าลงหน่อย ผ่อนคลายบ้าง อย่ารังเกียจความรู้สึกแย่ๆของตัวเอง การบังคับตัวเองให้คิดบวกตลอดเวลาเป็นความรุนแรงรูปแบบหนึ่ง ถ้าเราเศร้าก็ให้ร้องไห้ออกมา ถ้าเหนื่อยก็บ่นบ้างก็ได้ การอนุญาตให้ตัวเองแสดงความอ่อนแอคือความเข้มแข็งและเป็นขั้นตอนสำคัญในการเยียวยาจิตใจ ความรักคือสมอเรือ ท่ามกลางพายุแห่งความเปลี่ยนแปลง สิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้ดีที่สุดคือความรัก ทั้งการรักผู้อื่นและการรักตัวเอง เมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกเคว้งคว้าง ให้กลับมาหาคนที่เป็นเซฟโซนของเรา เพราะความรักที่จับต้องได้จริง คือยาต้านความกังวลที่ดีที่สุด โลกใบนี้มีสิ่งที่ดึงดูดความสนใจนับล้านอย่าง ที่พร้อมจะดึงเราออกนอกลู่นอกทาง แต่จำไว้เสมอว่าเราทุกคนมีหัวใจเพียงดวงเดียว หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเราก็คือ การดูแลรักษาและโอบกอดหัวใจดวงนี้เอาไว้ให้ดีที่สุด อย่าปล่อยให้โลกภายนอกมาทำร้ายพื้นที่ภายในใจของเราได้ การมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ช่างกังวลดวงนี้ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องชนะทุกความรู้สึก และไม่จำเป็นต้องวิ่งให้ทันโลกเสมอไป เพียงแค่คุณรู้เท่าทันอารมณ์ กล้าที่จะยอมรับความเปราะบาง และเลือกที่จะมีความสุขในแบบที่เรียบง่ายที่สุด เท่านี้คุณก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันทางใจที่แข็งแรง และเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ทุกๆวันเป็นโอกาสใหม่ในการพัฒนาตนเอง และการก้าวไปข้างหน้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และมุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ทำให้เราสงบใจ ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ